มีเรื่องให้เผือกอีกแล้ว เพจดังเจ๊มอย108ออกมาจุดประเด็นใหม่ฟาดใครหนอลั่นคำขอโทษไม่ศักดิ์สิทธิ์หากทำผิดซ้ำๆประกาศขาเผือกทั้งหลายวันหยุดนี้พักผ่อนกันหนำใจหรือยัง เพราะตอนนี้มีข่าวมาให้สืบอีกแล้ว เพราะทางด้านเพจดังขวัญใจชาวเน็ต อย่างเพจเจ๊มอย108ที่ปกติมักจะออกมาหย่อนคำใบ้หยิบประเด็นต่างๆ มาเมาส์เหล่าคนดังอยู่เป็นประจำดังอาศัยอยู่ใต้เตียงคนบันเทิง ล่าสุดได้ออกมาจุดเด่นใหม่ชวนเอ๊ะ กันอีกแล้ว เรียกได้ว่าสุดสัปดาห์ก็ไม่เว้น เจ๊มอยจุดประเด็นใหม่ชวนสงสัยฟาดใครหนอ ล่าสุดเพจเจ๊มอย108ก็ออกมาจุดประเด็นให้ชาวขาเผือกเมาส์กันแต่เช้าเลยก็ว่าได้ โดยเจ๊มอย108เธอได้ออกมาโพสต์ข้อความทิ้งระเบิดเอาไว้ว่าคำขอโทษของคนเราจะดูไม่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อกลับไปทำผิดเรื่องเดิมๆซึ่งก็เป็นประโยคที่น่าสงสัย บางคนอาจจะมองว่าเธอแค่ออกมาโพสต์คำคมซึ้งเอาไว้เตือนใจลูกเพจเฉยๆแต่หากคิดในอีกมุมปกติ เจ๊มอยมักจะออกมาโพสต์ข้อความปริศนาแฉคนดังอยู่เสมอไม่แน่ว่าครั้งนี้ประโยคดังกล่าวของเธออาจจะโพสต์ฟาดถึงคนดังใครสักคนอยู่ก็ได้นะ งานนี้หลังจากที่เหล่าลูกเพจได้อ่านข้อความดังกล่าวแล้วก็ได้เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ ต้องมีธูปด้วยค่ะจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกค่ะ10 ล้านหรือเปล่าขอโทษ100 รอบแล้ว555ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปถ้ามีครั้งที่สองทำผิดเรื่องเดิมๆแม่นอย่างอีกเนาะ มอยเรื่องเก่ายังไม่เล่าเลยนะเอาเรื่องใหม่มากระตุกต่อมเผือกพวกฉันอีกละนะ ถ้าคำขอโทษใช้ได้ผลแล้วตำรวจจะมีไว้ทำไม ติดตามข่าวสาร Bright Today ช่องทางอื่นๆ